กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไป กันครับ เอา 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 โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตูม ไม้สองไม้รู้เรื่องนะ ครับตรงนั้นมันเป็นรูเข้าไปฮะ รูเข้าไปผมก็มองว่าปลามันอาจจะเข้าไปซุก หลบซ่อนอาศัยกันอยู่หรือเปล่าก็ ส่งกิ้งกุ้งกิ้งเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับส่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเข้าไปก็ นี่ฮะ ผลงานอย่างที่เห็น เป็นเขียดจั๊มนะเป็นหนึ่งครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง action มันบ๊อบน้ำ แล้วก็เพิ่ม action ด้วยเก่งเข้าไป ปลามันก็เลยอดใจไม่ไหวฮะแล้วด้วย หมายที่เป็นแบบ น้ำน้อย แล้วก็ที่ซุกก็ค่อนข้างน้อยปลาก็จะแอบซ่อนอย่างเงี้ย ผมก็พยายามตี เจาะเข้าไปตามหญ้าตามอะไรก็เงี้ย เรียบร้อยครับ กุ้งกิ้งกิ้ง เอาเยี่ยมครับ